อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Crysis 2 นะครับ ด่านนี้ก็จะมีชื่อว่า Dead Man Walking นะครับ
Okay, your diversion worked. They're moving troops away from Wall Street. This is our chance. Now listen, I'm gonna find a way in through the lower levels.
อืม
Your best bet is to, uh, break in through the roof. But hurry, man.
โอเค ภารกิจก็คือหาทางเข้าไปใน Cell Facility นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับ แต่ในการที่เราจะเข้าไปได้เนี่ย เราต้องกำจัดทหารที่อยู่รอบๆบริเวณนี้ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็เออไม่เยอะเลย <laughs> ไม่เยอะเลยจริงๆ โอ้โห มีกี่ตัววะเนี่ยเดี๋ยวก่อนหนึ่งโอ้โห บานแล้วมั้งเนี่ย ด้านข้างก็มี เยี่ยม โอเค มา เอาไรเฟิลสองยิง ไรเฟิลสองยิงกันก่อน นี่เนี่ย headshot นี่เนี่ยอ่า ยิงพลุมา เรียกพวกมาเลย มา มา เข้ามา อ่า เอาเรียกพวกมา เรียกให้หมด เรียกให้เยอะ นี่แน่ อ่ะ ล่วง โอ้ headshot กระจกแตก นี่แน่ <laughs> โอ้ยมันยังไม่รู้ตัวเลยเว้ย เอ้า มา มา เก็บให้หมด เก็บให้หมด อย่าให้รู้ อื้อหือ นี่แน่ สอย <laughs> นี่แน่ มา หมดหรือยังจ๊ะ ไม่ดิ ไม่ดิ ผมอีกผมอีก เร็ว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  กูรออยู่ โอ้ย โอ้โห ปืนช็อต อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเค โอเค ก่อนนะ เอ่อ ดูเหมือนว่า จะมีอยู่อีกนะ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เดี๋ยวเราโดดลงไปทางด้านนี้นะครับ อืม โอ้โห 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 อุ้ย ขาหักไหมเนี่ย เอาละ เดี๋ยว และเดี๋ยวเราก็จะโดดไปทางด้านนี้นะครับ อืม โอเค อ่ะ เก็บกระสุน เก็บอะไรให้เรียบร้อย อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็โดดไปทางด้านนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนจะมีศัตรูอยู่ตรง ด้านล่างว่ะ มานี่ โอเค นี่แน่ headshot อืม เอาละ แล้วเดี๋ยวเราก็โดดไปทางด้านนี้นะครับ อ่า
Attention. You are in breach of a maximum security area.
เอาละ ไป เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้
Will be met with lethal force.
โอ้ ตรงนี้ก็มีทหารอยู่ด้วยนะ นี่หักคอไปเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย อืม บานเลย เดี๋ยวปรับปืนแป๊บนึง นี่แน่ headshot นี่แน่ headshot นี่แน่ นี่แน่ ยืนบื้ออีก นี่แน่ โดนอีก นี่แน่ มา มา เข้ามา นี่แน่ headshot มา มีร่องก็โดนครับ เอาละ หมดหรือยัง ตรงนี้มีอะไรป่ะ ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้นะครับ
Emerald two, this is Azure three. We are inbound, Sector Alpha.
โอเค เดี๋ยว
Azure three, he's on the rooftops. Light him up.
Roger that.
ฮอมา นี่แน่ เอา บ้องข้าวหลามไป นี่แน่ ล่วงไปเลยครับ บ๊ายบาย <laughs> โอเค กูโดนเรียกค่าเสียหายแน่เลย โอเค ประต
Okay, I'm in.
ู
You better get down here fast. They're sending reinforcements from the Prism. We don't have much time. Alcatraz, it looks like the place is sealed up tight. You're gonna need explosives to blast your way in. Look for a weapons cache.
ดูเหมือนว่าประตูตรงนี้มันเปิดไม่ได้นะครับ อ่า ให้เราใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือให้ทำการระเบิดประตูนะ โอเค อ่ะ ซี โฟร์ หย่อนเข้าไป โอเค แล้วก็กด ตุ่ม เอาแหละ ไป ลุย ประตูพัง โอ้โห ประตูพังเละเลย เอาแหละ เข้าไปข้างใน โอ้โห
The hell was that? He's in the building!
นี่เนี่ย ปืนช็อต ช็อตเลย ช็อตไข่เลย <laughs> ไข่สุก ไข่สุกแน่ๆ ไข่บวม มา นี่เนี่ย เอาช็อตไข่เลยอ่ะ นี่เนี่ย ช็อตไข่ ไข่บวม ไป อ่า Access the security terminal เหรอ อ๋อ เดี๋ยวให้เรากด กดสวิตช์อันนี้นะครับ อ่า เอาละ แล้วเดี๋ยวเราก็ตามหาด็อกเตอร์กุยนะครับ ไอ้กุย อยู่ไหน เอาเร็ว เพลง เพลงคุณพี่ <laughs> เคลิ้มดีจังเลย เออ เปลี่ยนเป็นเพลงนางแมวได้ไหม หินเหล็กไฟพวกเนี้ย กูเบื่อจริงเลยเพลงแบบนี้เนี่ย ในลิฟต์เนี่ย เอาละ โอเค อ่ะ โอเค อยู่ข้างหน้านี้นะครับ
This is it. Now look, don't, don't shoot anyone in there, all right?
โอเค ไ ด้
I'm gonna need some technical support with the new Cradle software.
ไม่ ไม่ให้ยิงใครในนี้นะครับ
You ready?
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
Let's do it.
ไป ไป
Go!
Don't shoot me, man. I'm nobody.
Get the system powered up. I, I want to do a suit scan.
Yeah, sure.
อ๋อเดี๋ยว
Now, man!
เขาจะทำการสแกนชุดนาโนสูทนี้นะครับ
I'm on it. Just don't.
อ่า โอเค เก้าอี้ อ่ะ นั่งลงไป โอ้ย มีนวดหัวไหล่ นวดฝ่ามือให้ไหมเนี่ย โอ้ย
Nano protocols engaged. Scanning primary.
Oh, no way, man. Ballistic trauma to heart and both lungs. Looks like the right ventricle took most of the damage there.
หืม
Lungs ruptured at multiple locations, broken ribs at, I'll take your pick, third, fourth, fifth.
เฮ้ย
Got a flail chest segment right there, extensive pulmonary bruising.
ดูเหมือนว่าร่างกายเรานี่จะโดน ยิงแบบสาหัส มานะ
More ballistic trauma to the sternum, the thoracic and lumbar vertebrae. He's a corpse walking, Gould.
โอ้
Without the suit, look at that.
ศพ กลายเป็นศพ เดินได้เหรอ
It's like it's growing into the wounds, actually merging with the tissue.
All right, enough of this shit.
คือถ้าเกิดเราไม่มีชุดนาโนสูทนี่
I want you to focus on the deep layers of the suit.
คือเราก็ตายไปตั้งนานแล้วใช่ ปะ
Right down into the substrate.
แต่ที่
There's something going on down there.
เรารอดอยู่ได้นี่คือเพราะ นาโนสูทช่วยพยุง
It looks like some kind of an
ชีวิตเอาไว้นะ
added data pile.
Right. Opening the buffer space, preparing for deep scan.
อ๋อ โปรเฟตมาช่วย มาช่วยเอาไว้
Alcatraz? That's your name? Alcatraz.
Scan.
It's overloading the systems!
Destiny's a bitch, huh? It'll be
Shut it down.
I'm trying to!
on you now, son.
That's transmission, man! It's sending out a fucking broadcast!
อุ้ย เอ้าอุ้ยใคร
Oh, shit!
ใครมาน่ะ โอ้ย ไอ้ล็อกฮาร์ด เออ โอ้โห ผู้บัญชาการล็อกฮาร์ดมาแล้ว
Get this door open.
อ้าว ว่าไงครับ
Nice. Got men all over the downtown looking for your ass, Tin Man. And here you are, already trussed and tied.
Yeah, trussed and tied enough he doesn't need to be dead. Right?
ทาร่าสติกแลนด์ก็มาด้วย
Yeah, right.
Commander Lockhart, you will stand down.
Get him up.
Tara Strickland.
Nathan Gould. Always a pleasure. Keep an eye on him. If he gives you trouble, don't do too much damage. We'll need to interrogate later. You better power him down before you let him out of that thing.
อ้าว ให้ปิดสวิตช์พลังงานชุดนาโนสูทเหรอ
Be a pleasure.
ฉิบหายแล้ว <laughs> อ๋อ เอา โอ้ย เอาชุด โอ้ เวละ
Just so you know, Prophet, you walk slow, you play nice. Gonna have this jammed in your ear the whole way out. You give me any trouble,
กู ไม่ใช่โปร เฟสกูชื่อ
I'm gonna take your head off.
อัลคาทาส
Now get up.
แต่กูพูดไม่ได้ เพราะกูเป็นใบ้
Fuck with me, Prophet. Get up and walk.
เข้าใจไหมเนี่ย อยากจะพูดใจจะขาด อ๋อ อ๋อ ไป โอ้โห เดิน โอ้ โห
What's the matter, Gould? I'd have thought you'd be happy now the great big evil
อ๋อ สภาพ โอ้โห
I said don't fuck with me.
conspiracy's finally here to bite you in the ass.
Move!
โอ้ย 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 ก็เบาๆ กับกูหน่อยก็ได้
Jesus, Tara. If your father could see you now,
โอ้ย โอ้โห
working for these assholes.
Yeah, well, my father's dead. Now shut your fucking mouth!
You think you're so smart, Tara? You do realize this isn't Prophet, don't you? He's just some grunt.
The hell is that?
อ้าว อ้าว เฮ้ย อะไรอีกอะ
Seismic shift. Hargreave reckons it's gonna be...
อุ้ย
Coming down!
โอ้ย
Out! Get the fuck out!
โอ้ย ออก ออก ออกดิ ออกด่วนเลย โอ้โห ออกด่วน โอ้ย ไอ้นี่ก็ <laughs> โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่ก็ป่าเถื่อนจริงเลย ถีบ กู
You heard her, bitch! Move!
โอ้ย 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 ใจเย็นพี่ โอ้ย ไปก็ได้ เออ ขึ้นฮอก็ขึ้นฮอ
Got you now, Tin Man.
Get him across to the prism! Walk him in there! He's Hargreaves' problem now!
อ๋อ อ๋อ ไปส่งให้ฮากรีฟนะ
What the?
อุ้ย เอา เฮ้ย อุ้ย
Going down. We are going.
เวละ โอ้ย หอล่วง โอ้ย โอ้ย อ้า อ้าวเฮ้ย เขาเอ้ยอะไรอีกอะไรอีกเนี่ย อุ้ย มันอะไรอะดำๆสารเฉาก๊วยเหรอ กินแล้วแก้ร้อนในกระหายน้ำใช่ไหม เอาเอา เอา เอา อุ้ย โดนสารนี้เข้าไปเบาหวานขึ้นเลย เวรแล้ว โอเคกด spacebar ก็กระตุ้นหัวใจ เวรแล้ว เอ้ยกระตุ้นอีกที โอ้ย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  เอเลี่ยนมาแล้วโอ้โห เวรแล้วเอเลี่ยนมา เออเอออ่ะอ่ะ เอา อุ้ย โอ้ย เอา โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยชุดนาโนสูทยังไม่พร้อมเลย เฮ้ย เอาเออรีบูทแล้วอ่ะ โอเค นี่เนี่ยไฟช็อตเลย มา อ้าวเฮ้ยกระสุนหมดเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่แน่ นี่แน่ ช็อตช็อตไฟช็อต มา อุ้ย นี่แน่เอาช็อตช็อตเอาหมดหรือยัง โอเคเดี๋ยวเราไปทางด้านนู้นนะครับ Escape the Alien Spawn นะออกไปจากตรงนี้กัน เฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน อุ้ย เฮ้ยอะไรกัน โอ้โหพี่เบิ้มอ้า
Infestation contained. Rebooting core functions.
อืม
Alien tissue vector isolated. Retained in deep layer. Processing. Nanoform analysis underway. Compatibility register enabled. Processing. Compiling profile. Nanocatalyst viability assessment underway. Processing.
City Hall
The Lingshan insertion remains nominally a U S covert operation.
เกาะลิงชานอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นการ ย้อนรอยเหตุการณ์
You're gonna be my eyes and ears out there, Prophet.
Crysis ภาคหนึ่งนะ
Keep your team alive, by all means. That's a loyalty I fully understand. I applaud it, in fact. But your primary function is to report back to me. If you can, bring back samples. If you can't,
Bring back sample
just come back alive and tell me what you saw. What you saw. It's the data that's key now.
บอกในสิ่งที่เห็นเหรอ
The nanosystems, but we're on borrowed time here, all of us. Time for the whole human race to wake up.
Systems recovering. Corrosive agents isolated. Base functions impaired. Rerouting primary power systems. Please wait.
เฮ้ยอะไรไอแมงกุจิ ฮะ
All right, I'm getting a limited feed from your suit, son, but for now it'll have to do. I don't believe we've been introduced. Jack Hargreave, at your service.
อ๋อแจ็คฮาร์กรีฟ
I don't doubt Nathan Gould will have mentioned my name, but I'm bound to assume he didn't have much good to say about me.
อะไร ไอแมงกุจิ นี่เนี่ยใส่หัวไป
But we have other, more pressing concerns right now. We have to get you weaponized and up to speed. So, you're currently standing not far from the diseased, bureaucratic heart of the city. And while you'd think airlifting all the politicians out should have a cleansing effect, sadly what's replaced them isn't any better. But don't take my word for anything. Why should you? Trust must be earned.
อืม
Go on and see for yourself. I'll guide you as best I can. But you've got to get right down into that filthy, diseased heart. There's something down there you're going to need.
Primary systems rerouted. Clear to proceed.
โอเค Seed of Power นะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะ โอเค เอาแหละ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ